กันที่หุ้นเด่นดีกว่าหุ้นเด่นประจำวันที่
หุ้นเด่นดีกว่า
21 มกราคมนะครับช่วงต้นรายการเราเกริ่นไปแล้วว่ากลุ่มโรงพยาบาลเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่
ค่ะ อืม
น่าสนใจแล้วก็ยังไม่ค่อยขยับขึ้นในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
วันนี้เราเลือก BCH มาแนะนำนะครับราคาเป้าหมายเนี่ย20 บาท
ค่ะ
ถามว่า BCH น่าสนใจตรงไหน 1 คือกำไร Q4 อ่ะ
อืม
จะดี
อืม
นะคือเขาดีมาตั้งแต่
นี่
Q2 Q3 Q4 แล้วคือตอนโดนโควิดกำไรก็ไม่หด
ค่ะเพราะว่าได้ตรวจเชื้อ
ได้ตรวจเชื้อแล้วก็หลังๆเนี่ยก็ได้เรื่องของแบบstate quarantine hospital quarantine
อื ม
นะครับสองอันนี้ก็มาช่วยกำไร Q4 เนี่ยนะครับเราคิดว่าจะโตแบบ 33% year on year นะ
เยอะจัง
นี่ขนาดมีแบบช่วงโควิดอะไรอย่างนี้นะ
อืม
โต 33% รายได้เงินสดทยอยดีขึ้นต่างชาติอาจจะยังไม่มาแต่ได้ตรวจเชื้อ
ค่ะ
เนี่ยตรวจคนนึงก็ได้
เข้ามาน่าจะ cover หมด
2,000 อ่ะ แล้ว
อุ๊ยแต่บางโรงพยาบาลเขา3-4,000เลยนะ
มันแล้วแต่ไง
อืมอืม
<laughs> อันนี้แบบถ้าเป็นของภาครัฐมันก็จะแบบว่าถูกหน่อย
<chuckles> โอเค
นะครับ ประกันสังคมยังแกร่งแล้วก็อย่างที่บอกคือได้แรงหนุนจากการจับมือกับโรงแรมทำ
ค่ะ
alternative state quarantine
ค่ะ
ที่เขาเดินทางเข้ามาแล้วกักตัวในโรงแรมแบบจ่ายตังเองอ่ะ
อา ค่ะ
ก็ไปร่วมตรวจหรือจะเดินทางเข้ามารักษา
แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลเลย
ก็มากักตัวในโรงพยาบาลเลยอันนี้เนี่ย BCH ได้เต็มๆซึ่ง2อันนี้เนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
กำไรของปี 2020 เนี่ยเราคาดอยู่โต 6% ซึ่งมี
ค่ะ
upside นะเพราะว่ากำไร Q4 โต 33% ขนาดนี้
อืม
นะครับส่วนปี 2021 หรือปีนี้เนี่ยคาดเร่งตัวขึ้นมาเป็น Double Digit ก็คือโตประมาณสัก
ค่ะ
12% แล้วก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของวัคซีนด้วยที่เข้ามา
ก็ต้องมาฉีดที่โรงพยาบาลอีกอะ
ใช่คือมันก็ต้องกระจายไปตามจุดต่างๆในการที่จะฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
BCH ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายค่อนข้างเยอะพอสมควรก็มีอยู่ประมาณ10กว่าโรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ในระยะยาวถ้า ฉีดได้ครบสมมุติว่าได้ 50% ของประชากรเริ่มเกิดภูมิคุ้มกันหมู่
อืม
เนี่ย ต่างชาติเราก็น่าจะเปิดน่านฟ้าเปิดเที่ยวบินกลับมาได้ซึ่งมันก็จะเป็นบวกกับลูกค้าต่างชาติในระยะถัดไปนะครับราคาเมื่อกี้ย้ำไปแล้วว่า
กลับมาได้ ค่ะ
ยังแทบไม่ได้ขยับไปไหนเท่าไหร่
อืม
คือยังอยู่ในโซนต่ำมากนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยถ้าเราดูดัชนีของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย นับตั้งแต่ต้นเดือน10แล้วกันนะ
ค่ะ
คือต้นเดือน10เนี่ย มัน กลุ่มการแพทย์มันขึ้นมาเยอะมากนะครับในขณะที่ถ้ามาดู BCH เนี่ย มันไม่ขึ้นเลยนะจากต้นเดือน10แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มจะมีแรงซื้อเข้ามาให้เห็นนะเป็นแท่งแบบสีเขียวแล้วก็
ค่ะ อืม
ทะลุแนวต้านแรกที่14บาทขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าข้างบนเนี่ย มันเปิดโล่งเลยนะครับตรงที่ผมวงไว้เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
มันมีโอกาสขึ้นไปเทส 14.5 ถึง 15 บาทได้
ค่ะ
สำหรับตัว BCH นะครับพื้นฐาน ดีกำไรดี
พื้นฐานดีอยู่แล้วอืม
ราคาและกาดนะครับเราคิดว่ามีโอกาสที่จะ เป็นเป้าในการถูกซื้อ
ค่ะ
เหมือนกันในระยะนี้นะครับก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้เลยนะย้ำอีกทีนึงราคาเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
BCH นะครับ20 บาท
ค่ะอืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ